โค้ชมันไอ้นี่ได้อ่ะ ไปเป็นโค้ชแล้วก็ดันดันดันน้องๆ ดันวงการขึ้นมาดีกว่าครับ เฮ้ย เจอนี่เจอเฮงอีกแล้ว เฮงดเฮงดักรัวๆเลย
เอลจีเจอเกลจีว่ะไอ้เหี้ย
KLG เจอ KOG ว่ะเอาว่ะงานนี้เดือดเดือดเดือดครับเดือดครับพี่น้องครับ
นี่มันเฮอร์เมสนี่หว่า
คนไหน
ไอคนที่ยังดิวนี่ไงพี่
ใช่เหรอ
ใช่พี่เฮลจีเฮอร์เมสอะ
จะดักชนดัก
ดักดักดักเอาละครับเอาละครับ
น่าจะมันกดจริง
เอาละ เจอผมในผมฟิกเกอร์จับแบบ100%แบบโดนเสมอมา
ๆบ้าเบื่อใช่ไหม
โคตรโง่ไอ้เหี้ย
เบื่อใช่ไหมมันจะเปิดไฟแต่เหี้ย
แม่งโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
มึงชอบเปิดเนี่ยมึงชอบเปิดไฟเว้ยไอ้ควายมึงโง่ตรงนี้เนี่ย
มันไม่เกี่ยวมันช่วยฟาร์มได้เหี้ยมึงล้างไม่เป็นน่ะ
บอลระวัง
ไม่มึงต้องปิดไฟก่อนที่มันใกล้ตายเว้ยเออมึงต้องเปิดไฟจับ
โอ้ ไม่เปิด
ท็อปเล่นเหรอ
ยี่ป่าโคตรโง่เลยไอ้เหี้ย
ควายเล่นอย่างโง่
โดน
ป่าเรา
เปิด
โดนสองตัวแม่งเอ้ยแม่งชึกชักชึกชักกันอยู่นั่นอ่ะ
ไฟแตมสตินไปมึงอะโลกโลกโลกไอ้เหี้ยใหม่
ป่าเราไม่ห่างเกิน
กูว่าแหละไม่ไปไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยมึงอะเด้อน้องเอ้ย ไหวหรือเปล่าวะเหี้ยให้ต่อเล่นป่าไหม
สภาพเหี้ย
เอลขวาไม่น่ามีเอลซ้ายมีเต็ม
หาเวลสี่ก่อนพี่ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ใช่ใช่ขอนิ้วสี่ก่อน
สีอะไรพี่เหี้ยมันเอาไปป่าผมไปสองตัวแล้วไอ้เหี้ยใหม่
ไม่ได้วะอย่างงี้มันสี่นะและสี่นะ
รอป่ะ รอมันก่อน
เราไม่สี่นะอย่างงี้ ตีนะตีนะ
บนโดน มีตัวเดียวตรงนั้น บนโดนได้แล้ว
พี่เดี๋ยวไปข้างบนนะ
อ๋อเปิดยังไม่ได้เหี้ย
ไม่ได้โผล่เลนล่างเลย
ใช่ดิ
<laughs> โดนโดนโดนพี่โดนโดนโดน
โอ้ยมาเล่นตรงมังกรก่อนได้เปล่าวะเพื่อนโอ้โห
โอ้ไม่ตายแล้วอ่ะ
โฟกัสสักหน่อยสักอย่างได้ไหมลูกพี่ อ๋อตายอ่ะ
<laughs> ท่าทางจะเหนื่อย
ว่ามันไม่เป็นปะเนี่ย
เฮ้ยเป็นอะไรแล้วบอกเอามังกรแล้วไปทำไปจับมันเหี้ยเมาเหี้ย
ก็มันเดินเข้ามาหลงหลง
ไม่มาโฟกัสมึงมาโฟกัสมังกรดีน้องไอ้เหี้ย เอาสักอย่างมันต้องหา quest ไอ้เหี้ยมันเล่นยากนะที่เขาป่าจนอะ
<laughs>
เหี้ยอย่างฮา กูไม่เล่นป่าแล้วกูไม่อยากเล่นป่าอะไรเงี้ยน่าเบื่อ
พูดเหมือนกูอยากเล่นโลมเลยนะ
อ้าวแล้วมึงให้กูลงแล้วมึงจะเอาแบบเหี้ย
บอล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 แลดขึ้นบอลแลดขึ้นบอล เอานะนี่ตรงนี้
เห็น
ตีดาวอยู่มันตีดุกอยู่เฮ้ยมันเอาสองบัฟเลยเหรอวะโหดไปปะ
Defeated.
โปรโปรโปรราชาโปร
อ่าเคลียร์กลางไปเลยเคลียร์กลางไปเลย
ราชา
ลองอะไรนะครับ
ราชาโกโก้ราชาโกโก้ราชาโกโก้ อย่าโดดอื้อ
ตัด แล้วต้นแล้ว
โอ้เฮียแรด โอ้เฮียแรดโคตรสวยเฮียโหดไป แล้วแม่งรูดโคตรสวย ราชาโกโก้ วันเอามาน้องมันหมดแล้วน้องไอ้บอลเอามาน้อง ไอ้บอลก็เล่นอาวีเป็นนี่หว่าแล้วก็ตายไอ้เหี้ย
อ๋อพอกันโดน ทำไมเลือดไอ้ที่ทาชิมันดูเยอะๆจังวะ อ๋อมันรวยเหี้ย
โอ้ แรดอยู่ในนี้ชัวร์
อุ้ย
Ally has been defeated.
ถูกว่าแล้ว บนหน่อยบนหน่อยบนหน่อย บนแตกว่ะ
ได้พี่ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ไม่ทันละไม่ทันละอย่างงี้ไม่ทันละ
ผมว่าทันเชื่อผมพี่ แค่ผมโผล่ปุ๊บอะมันกลัวแล้วหน่อยถอยเลยอะ เนี่ยว่าพี่ มันกลัวบารมีมจวบารมีมจว โอ้เฮ้ยตัวละครอะไรเนี่ย เดินใส่แบบอ้องเลยเดินใส่แบบอ้องอ่ะ
บนนะบนโดนนะบนโดนนะ
พี่จับ เจโบโดนอีกแล้วว่ะ เฮ้ย เดินตามติดแครี่ดีกว่าเฮ้ยเลี้ยงแครี่ดีกว่า
Tower has been destroyed.
ตาฉันมันไม่ดีแต่ก็เดินแบบตามติดเด็กเลี้ยงไข่เลย เด็กเด็กเด็กข้างไข่ เลี้ยงก่อนเลี้ยงก่อน สลับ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 สวับสวับ
ออฟมันจะตายแล้ว
สวับ
ออฟมันทีเดียวมันดิ
ไปอยู่ครับ
แตกตักดิเออ
Your team has destroyed a tower.
โดนไอ้บอล
An enemy has been defeated. Nice assisting. Double kill.
โอ้ โห ฮูกาฮูกา
<laughs>
<laughs> มันจะบวกอะไรกันเยอะแยะขนาดนี้
เอออย่างเล่นกับมิดวอลเลย เล่นอย่างเล่นกับทางเดียวทางเดียว โดน
โดนเอ้ยโดนจริง
ปัก ไม่มีฟิกว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย แรกหลบไปเหรอ เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยอะไรอะจับมาปะเอา
เฮ้ยอุ้ยไม่มีพี่ไม่มี
ปีกแล้วด้วย8 นาที
ไม่มี ไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าไม่ถึง
โอ้
โอ้
เรียบร้อยวู้ฮู้
ผมน่าจะ autopilot ว่ะเออ
ต้องไปหลอดไม่มีอติ
อ๋อให้มันจะนึกว่าจะอันติมาทางนี้ ผมได้มาเอ้ยผมเอานี่
บอลเห็นไหมเนี่ย
เห็น
มันหนึ่งแล้วมันหนึ่งแล้วเหลือสอง
ที่มันส่วนกูตายเนี่ย โหมันรู้กูไม่มีอันติมันส่วนกูตายแล้วเนี่ย
บอล ไอ้บอล
สวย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 
ที่จริงมันส่วนกูตายไอ้เหี้ยอะไรพลาด แต่เพื่อนมันไม่ได้แจ้งว่ากูไม่มีอันติ
สเต็ป autopilot สเต็ป autopilot โชว์ยกไปหนึ่งทีพี่เดี๋ยวผมจะตามแบบสวยๆแต่ผมไม่มีฟิกนะฟิกผม22 วิ รู้จักไอ้ทาอาชิหลอกเล่นไม่จับหรอกพูดเล่นเหมือนกันแหละ ไอ้นี่มันเอลดีไอ้นี่มันเอลดี
เฮ้ยบอลบอลโดนบอลโดนบอลโดน
On my way.
สวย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 
Defeated.
เฮียบนเราสูงเลยโป เฮ้ยไอ้นี่โปไอ้นี่โปเฮียรู้ได้ไงวะ
โอ้โหไม่ติไม่โดนเชี่ย
เดี๋ยวเพื่อนถอยเรื่องถอย เฮียไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเฮียมันมีของกัน
เล่นล่างอยู่
ดักริมดักริม
ทุกคนเจ
ฮะ
อยู่เป่า
ใครวะ
นี่เอง
อ๋อ กด3อยู่อะเล่นปะล่ะ อัดสอง
ห้าปะล่ะ
อ่า ดาวกี่ดาววะเนี่ย
ได้
กี่ดาวกัน76
ตอนนี้ผม90อยู่แล้วพี่
เจอยังไงก็เจอ
An ally has been defeated.
โอ้ยเฮีย โอ้ไอ้แค่ทำไมโลมันเล่นยากจังวะ
ตายแล้วกลางมัน
ป้อมบน
ได้กลางนะให้ตัวเดียว ข้างบนไม่เป็นไรพี่ประกันได้
ใกล้จบยังพี่
อย่าง9 นาที
ไม่นะไม่อย่าเอามือฉันไป
An enemy has been defeated.
มาอยู่
พี่มาร์คไม่เห็นใช่ไหมพี่
เห็นกูจะตายแล้วเนี่ย
ผมไหวพี่ผมไหวผมไหว
ได้หมดอะตอนเนี้ย
ผมไหว ผมไหวมาดิผมไหวมาดิ
สวย
มาดิผมทำทุกอย่างอะทำทุกอย่าง
ทำได้ทุกอย่างอะจับก่อน <laughs> อย่างแรกอะอย่างแรกที่ต้องทำอะจับก่อน
มันเล่นยากไปมันเล่นยากไปอาวีมันเล่นยากไป
ทำทุกอย่าง
ไม่ไหวไม่ไหว
รอก่อน
ไม่นะอย่าเอาเมืองฉันไปเฮีย
L L L ขวาเข้าไหม
เอาพี่เอาเพื่อนเราวิ่งกันติดแล้วพี่โดน
เขา
ยกโดนยกโดน
โดนโดน โดน
โอ้โหกูโดนเชี่ยอะไรโคตร
ไงล่ะเฮียโดนทาชีด้วยโคตรตึง สู้มันมาร์คสู้มันพี่สู้มัน
สู้มันก็แย่แล้วไอ้ที่มันเจ็บหมดเลย
อยู่อย่างนี้ต่อไปแล้วกัน
เฮ้ย
เฮ้ยมาอยู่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 
หุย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 หัวใจโดนจับหัวใจโดนจับตาย ไล่มันพี่ไล่มันไล่มันเชื่อพลังเชื่อพลัง ผมเชื่อในพลังของพี่เมย์เฮ้ยมันจะตายแล้วพี่ผมเชื่อในพลังของพี่ เชื่อผมไว้ใจเสมอ
ถอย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 
ผมไว้ใจ ผมเอาสุดเสมอ ในพจนาของผมไม่มีคำว่าถอย
ถอยเถอะ <laughs> มันปิดแล้วมันปิดแล้วถอยเถอะ
พี่ดู carry ดิเล่นพี่ดูเล่น carry ดิ
ถอยเถอะ
โอ้เฮีย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอ้ย หมดแล้วพี่
ดีนี้โยนปะเนี่ย
มันหมดแล้วพี่มันหมดแล้วพี่สวยครับ
ในพจนานุกรมอ่ะ
ดีนี้โยนปะเนี่ยพี่มาร์ค
ถอยเถอะ <laughs> ถือว่าแล้ว
carry เอา wave มาดิพี่เมื่อกี้เนี่ยผมก็ต้องเชื่อก่อน
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่
Your team has destroyed
8 วิ8 วิผมมีฟิกฟิกแอนด์ฟิกฟลักแอนด์ฟิกฟลุก
An enemy has been
ฟิกเกอร์2 วิมี2 วิแล้วมีแล้วมีแล้ว ดูผมแกล้งหลุดเดี๋ยวผมแกล้งหลุดเดี๋ยวผมแกล้งหลุด เอ้ยผมแกล้งหลุดผมแกล้งหลุดเดี๋ยวมันคิดว่าเอ้ยนี่หลุด
ตีป้อมก็ได้ ตีป้อมก็ได้
ต้องตีด้วยเหรอพี่
เออนั่นแหละช่วยหน่อยให้เมตีคนเดียวก็ยังไงอยู่นะ คนละไม้คนละมือหน่อยแล้ว
เอ้ยผมหลุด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 
โอ้โหทาชิอย่างรวยให้โลมันเงิน18,000
ไม่ตายเลยไอ้เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
ไอ้แม็กเบาๆหน่อยแม็ก
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวว่ะ อุ้ยมีตุยแล้วมีตุยแล้ว
ตายนะ เนี่ยกูไม่ออกกันด้วยกูโดนแหละที่เดียวตายจังหวะนี้
กูก่อน
เอามังกรมังกร
เอ้าไม่เอาเหรอเชื่อเอ้ยนึกว่าจะเอา อ่ะฟิกตาม เฮ้ยขวัญใจขวัญใจทำอะไร
อุ๊ยโดน
ถอยมาพี่ถอยมาก่อนผมไปช่วยบอลก่อน
ได้นะปุ่ม ลองกดสอง
กดจับเลยจับเลย โอ้ยใหม่ก็แม่นเหมือนกันนี่ว่ะ
ไม่กดสองมันกดโดนกูเหมือนกันนะเหี้ย เพราะกดมันตายเลย
ต่อไอ้บอลจะเอาโอ้ยมึงจะตีทำไมอ่ะกูจะตีธรรมดามานา
จบเฮ้ยเหี้ย
ไม่มีมานาครับมีแต่โมนาลิเซอร์เฮ้ยเฮียแล้วใครตีบ้านน่ะกูจะตาย โอ้ยบอลโยนไอ้เฮียบอกรีบจบ
โอ้เขียวกูเด้งเลยเหี้ย
โอ้มันล้างเหรอ
ตาย
ไอ้ใหม่โคตรโหดไม่รู้จะแบกยังไงล่ะครับ แบกจนไม่รู้จะแบกยังไงล่ะครับเป็นไงล่ะโคตรแบกใช่ครับผมโคตรแบกเกมเนี้ย
ใช่เหรอวะ ใช่เหรอวะ ทำทุกอย่างเลยนะ
<laughs>
แล้วมันจะ
บอกทำได้ทุกอย่างเลยนะ
ทุกอย่างยกเว้นโดนจับโดนอะ autopilot autopilot นี่ไง autopilot ผมโดนอีกแล้ว ติด autopilot
ดูครับว่าใครโหดไอ้หนอน
<laughs>
เอ้
เอาจริงๆนะถ้าเกมไม่
ย
bug หรือไม่ผิดพลาดอะไรเนี่ย
ขอบคุณปลาสำหรับ8 เดือนด้วยนะครับขอบคุณนะครับผม
ไอ้เหี้ยทีมเขาเดินเกมไอ้ที่นี่เข้ามาเดินเล่น
ล็อกซี่ได้
<laughs>
MVP ถ้าเกมไม่ผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาอะไรอะล็อกซี่ควรได้ MVP
ใช่เหรอวะ
ครับ
อ่ะ
เอ้าเกมผิดพลาด
ใช่เหรอวะ
แล้วผมไปผิดพลาดพี่เกมนี้ โอ้ อะไรอะเฮ้ย ผมดูรับผมรับ damage ผมรับ damage เยอะสุดในทีม
เอาไอ้เหี้ย เป็นแครี่มั้ง
<laughs> โอ้ยเกมผิดพลาดอะไอ้เหี้ยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย